ความสัมพันธ์มีสาย
ความสัมพันธ์ในศักดิ์ศรี
ได้แค่ที่สองฉัน
ที่สองของไทย
ฉันไม่ต้องการ ไม่ใช่จะตอบแค่ตอนเมานะไม่ใช่ค่ะตอนไม่เมาเราก็ตอบค่ะอุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ ไอ้ลังขอดอกกุหลาบกับป้าใดเนาะ
ไอ้จะเติมของขวัญเป็นบอขอดอกกุหลาบไปน้องแน่ พ่อไว้สมทบทุนในการซื้อเราแล้วหัวขวัญฮ่าฮ่าแล้วอ่ะ
อย่ามาหัวจงหมูเด้งให้น้องเดี๋ยวนี้
จะเติมไปอยู่
กะ
ขอของขวัญของหนูนะ
เมียเราสิดามึงเมียเราสิดา ปูนาขาเกหรือเปล่าครับขาไม่เกค่ะ ปูนา ตำแซ่บค่ะให้ไลค์ก็นี่แล้ว มาขอคาเบียร์ให้อ้ายเห็นบาน่ะนะ
ค่าเบียร์เลยว่าค่าเราก็ได้ อยู่อำเภอไหนเพนวะ
อันสุวรรณภูมิจ้า
สวนจ้า
กับอุบลศรีเมืองใหม่จ้า
สวัสดีครับคนสวยเซ็กซี่ผมใส่เสื้อสีดำมีแฟนหรือยังครับถ้าไม่มีจีบจีบได้ไหมคนวะ
นี่ไงสีดำมึงบอกไปโจด
สีดำหมดเลยค่ะ โสดโสดค่ะโสด จีบได้ค่ะไม่มีแฟน
โอ้คนมันคือขึ้นมา146คน
ฮ่าฮ่าแล้วอะไอ้ลังเราบอกว่าฮ่าฮ่าแล้วอะ
จะมาหัวหลอดได้อายคอยจัดการ
บาสเอียงล่ะนั่นจีบได้ไหมคะจีบได้ค่ะ add ไลน์เลยค่ะ add เลย add เออไม่ใช่
อย่าบอกไล่อย่าบอกไล่บ้านเขียวบ้านเขียว
add บ้านเขียวมาได้เลยนะคะ อุบลบ้านเดียวกันค่ะ ข่อยกับอุบลคือกันละอายอุบลกับร้อยเอ็ดกับบ้านเดียวกัน
ผู้บนน่ะเสียงดังซื่อๆบอกก็บ่ค่อยรู้เรื่องดอกทุกคน
วิอาหารเราถึงไหนแล้วเนี่ย
แค่เดิมโรงงานไหมครับไม่ใช่โรงงานค่ะทำมาอยู่กรุงเทพค่ะซุ้มเจ้าคือเป็นตา ขาแท้มึงแล้วสิขาเฮา
จะอย่าพึ่งมกข่อยเด้อข่อยยังบ่มีผัวอยู่เลยอายจะอย่าฟังมกข่อยเด้อ
แล้วสิขาเฮามึง
วิ มันอยู่ไกลๆกันนี่ว่าแต่ว่ามันก็สงสารแต่ว่า
อยู่ไหน
นี่อยู่นี่แม่อยู่หมองอันนี้เองร้านลาบตรงยโสหมองนี้แม่ ขนาดเนี่ยเหรอแล้วว่าคนหลายบ่วะ
มึงใจมึงใส่คนละเกิงไง <laughs> เขาเลยเห็นให้ซา ไอ้หลังเนาะกับมันบอกส่งของควรให้เนาะ
ให้พี่กินวันละกี่บาทครับหนูให้อายมื้อละ20 บาท
50 บาทเพราะไอ
20 บาท20 บาท20 บาท
<laughs> เติมน้ำมันรถไปง่ายกว่าพ่อเราไอ
ซุ่มเจ้าคือเป็นตาขาแถวเราไม่มาหาขอยติลาเจ้า
ขาของขาของของขา
รู้จักลิ้นเจ๊แสกบ่ครับ
เฮ้ย
อืมเจ้าหูจัก นาคีไหม
อย่างนะวันละ10 ดอกได้ไหมครับได้เลย
เจ้าหูจักอ้าวนาคีไหมเจ้าบ่หูจักบอกวันทองสองใจ อดีตเคยซัวปัจจุบันน้องเคยเป็นคนหนี ผมก็ชอบแสบๆเด้อ แสบแล้วเนาะกินตำบักหุ่งไม่ใช่สิบ่แสบ
อดีตน้องเอาเบอร์มาแล้วคือไหน
อดีตน้อง
ผมบังคับ เสยไปข้างหลังหน่อยครับ
อืมเลิศอืม <laughs>
มาเลยส่งดอกกุหลาบมาเลยเสยไปข้างหลังแล้วไปเจอที่ไหนดีครับน้อง
อืมห้องหนูเลยพี่ห้องหนูเลย
เหมือนนี่ค่ะ
พี่สนใจห้องหนูไหมห้องหนูมี
สวัสดีค่ะคุณกิ่งเพชร ขอหมูเด้งให้น้องหน่อยแล้วเดี๋ยวน้องเด้งให้ดู
เจอที่ห้องเหรอให้พี่ดูให้สิเนาะได้เลยพี่สนใจเจอที่ห้องหนูไหมอ๋อ
โอ้เสียงเคียงบินรู้ใสขึ้นมาเสียงดัง ขอหมูเด้งเนี่ยอ้ายเดี๋ยวน้องเด้งให้มึง ทำไมคนใส่เสื้อกล้ามวันนี้สวยจังเลยครับทุกวันไม่สวยใช่ไหมวันนี้สวยไหมล่ะ <laughs> อุ้ยแล้วส่งหมูเด้งให้แล้ว
พักห้องบอก
บัวพ่อแม่ก็เราคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วิ่งกำลังมาส่งแล้วกำลังมาส่งเรา
โอเค
นี่
สาวแหล่บานหน้าปะ
มึงกูเปิดเสียงกันแล้วมันบ่ได้ยินว่ะ เอาคือเปิดบ่ได้
ไม่ติดตามกลับมาเฮ้ยคุณเจดอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวติดตามกลับ เลขที่บัญชีด้วยปะ
ค่าส่ง3 บาทมาสั่นเขาต้องจ่ายค่าส่งอะไรแล้ว3 บาทเลยวะ
เออ3 บาทมึงก็ให้ติปแล้วไปหลกกูให้5 บาท
พูดได้บ่
ให้แล้ว 5 บาทเลย
พูดได้บ่
เออกูให้แล้ว5 บาทเลย
สวยจังเลย พี่
ผู้ใดสนใจสิเลี้ยงซอยจุ น้องขอให้น้องมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีได้ไหมครับ
คือกัน
อยากมีอยากอย่าว่าผมเลยนะครับ
<laughs>
ถ้าผมขอจ้องมองหน้าอกได้ไหมครับ
โอ้สุราษฎร์คือกันแถเงินกับอุบลข่อยยังบ่มีอยู่จะแซ่ข่อยไปสุราษฎร์ได้ติ ตั๋วเครื่องบินให้ข่อยแล้วบ่
<laughs>
ใกล้แล้วใกล้มาแล้วกำลังมาส่งกำลังมาส่ง
เมายังผู้สาวบ่
แต่ว่าเขาบ่ได้สั่งเขาเด้
เมา เออว่าต้องกินข้าวดอกกินแตะกับนี่ล่ะ
แล้วไปซื้อเขาเซเว่นได้บ่
โอ้ยบ่มีแห้งอย่างละตอนนี้ สวยอยู่ครับ กูด กูดบายอยู่อย่างว่ามึง
อยู่ไหนเพิ่นว่าโอ้ยภาษาอังกฤษคือสิ ภาษาเป็นบ่ได้บ่คือสิอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกดอก
อุ๊ยขอบคุณดอกกุหลาบด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ใดส่งหมูเด้งให้ข่อยข่อยลุกขึ้นเด้งให้มึงเลย นี่
<laughs> สวยอยู่ค่ะ โอ้คนดูไป90 91คน คนโสดที่จริงใจ
ให้ส่งดอกกุหลาบให้ดอกกุหลาบนะคะ คุณหญิงแม่ หัวเราะอย่างคะ ของหมูเด้งให้กับบ่ได้ เดี๋ยวเด้งให้มึงน่ะ มึงอ่านเม่นให้แหน่อหย่างแล้วก็พิมพ์
ทา เพิ่นว่าสุดยอดค่ะผมเริ่มบ่ไหวแล้วเพิ่นว่าโอเคอ้าย
น้องอย่าเล่นได้ไหมครับพี่โยอย่างนี้
น้องอย่าเล่นได้ไหมคะพี่โยตรงนี้พี่อยากเพิ่นว่าโอ้ยแรงมาก
พี่โยไม่ตรง พี่อยากเอา
โอ้แล้วก็บุรีรัมย์ค่ะอุบลร้อยเอ็ดค่ะ วิขอบคุณดอกกุหลาบนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ วิภูมิอยู่ให้สองตัวเด้งเลยมาเลยมาเลยส่งมาเลยสองตัวเด้ง
ให้สองตัวเด้งมาเลยพวกจะคุณลุกขึ้นเด้งสองคนเลย
เออ
ส่งหมูเด้งให้เลย
อุ้ยฟังเสียงโทรศัพท์ไม่ได้เป็นยังไง กำลังอันนะมา
เฮ้ยมึงแล้วส่งหมูเด้งให้สองตัวมึงมาเด้งก่อนมึงจะไปของ
เอ้ย
แล้วส่งหมูเด้ง
นี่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  ดิ้งดิ้งดิ้ง ที่ พี่
คุณกิ่งเพชรเด้งให้เราเด้อ
เอา ขอบคุณนะที่ให้ค่าเหล้าค่าเบียร์พวกหนู ขอแอบไปฉี่ก่อนแป๊บนึง
เด้งให้เราเด้ออาย จะได้แคปหน้าจอไปเด้อข่อยอยากอาย ข่อยเมาข่อยก็เลยกะเด้ง ขอบคุณค่ะหมูเด้งสองตัวค่ะ ได้ไหมครับที่รักมาเที่ยว เสื้อสีดำอุ่นดีนะ น่าเล่นเกิน สเปคเลยครับจริงหรือเปล่า ใครส่งหมูเด้งให้เราเราดูขึ้นเด้งให้ดูเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะ Beautiful แปลว่าสวยใช่ไหม อุ๊ยขอบคุณของขวัญค่ะ ถ้าว่าสิบบาบาบอๆเนี่ยได้ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ข่อยอ่านซื้อเจ้าบอกเด้อ เจ้าซื้อว่าจังไหน คุณกินเผ็ดแล้วหัวเราะเฮาแล้วเฮาหลุดเด็กเก่ง แล้วกินหอดแต่แล้ว
นี่เด้เปิดไว้อยู่ นี่กำลังมาก จะถึงอยู่ประมาณอู้เป็นชั่วโมงเลยติ
ที่โดนแท้
มันได้ของไหนแต่ว่า
8:30พุ่นน่ะจังสิฮอด
เออ อันนี้5:48
เออไรท่าสวยน่ารักขอบคุณนะคะ เต้นท่าสวิกหลังครับ น้องกินอะไรครับเหล้าหรือพี่ไม่กินเหล้านะครับ กินแล้วก็ไม่เป็นไรครับ พี่น้องกันได้เอา
หนูกินเหล้าเสือ พี่รู้จักเหล้าเสือไหม
ใครส่งหมูเด้งให้เราเราจะลุกขึ้นเด้งสองคนนะคะทุกคน ตั้งกับเขากระโดนพักเมื่อวานบอก
หนูกินเหล้าเสือพี่
ลงตอนไหนเหรอครับตัวเองไม่ลงง่ายค่ะคุณเจด